สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อน่าสนใจมากนะครับ จากประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกเลย เรื่องทิวลิปเมเนียครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือข้อมูลที่เราดูดูๆกันมาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เนเธอร์แลนด์นะครับศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องดอกไม้สวยๆ ธรรมดา แต่มันคือวิกฤตฟองสบู่ทางการเงินครั้งแรก ๆ เลยที่เคยมีการบันทึกไว้
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ แม้ว่าจะผ่านมานานมากแล้วหลายร้อยปีเลยนะคะ เรื่องนี้ก็ยังเป็นกรณีศึกษาที่อืมคลาสสิกมาก ๆ นะคะ ในวงการเศรษฐศาสตร์การลงทุน เขาก็ยังพูดถึงกันอยู่ตลอด
ครับ
เป็นบทเรียนเรื่องจิตวิทยามวลชน ความผันผวนตลาดได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันจบลงยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ นี้มันมาจากไหนครับ ไอ้ความคลั่งไคล้ทิวลิปเนี่ย เหมือนกับว่าต้นทางมาจากจักรวรรดิออตโตมันใช่ไหมครับ แล้วพอทิวลิปมันเข้ามาในยุโรปปลายปลายๆศตวรรษที่ สิบหก ด้วยความที่มันดูแปลกใหม่ รูปทรงสีสัน ไม่เหมือนดอกไม้แถวนั้น มันก็เลยฮิตเลย กลายเป็นของฮิตอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในเนเธอร์แลนด์
ครับ
กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรวยสถานะอะไรแบบนั้นไปเลย โดยเฉพาะในหมู่คนชั้นสูง พ่อค้าชาวดัตช์นี่คือชอบมาก แล้วก็มีพันธุ์พิเศษพิเศษที่ลายแปลก ๆ ที่เรียกว่า broken tulip นะคะ
โอ้ broken tulip
ค่ะ อย่างพันธุ์ดัง ๆ ก็ Semper Augustus ลายขาวแดงสวยมาก แต่ที่เอ่อที่น่าทึ่งคือ ไอ้ความสวยความแปลกเนี่ย จริง ๆ มันเกิดจากไวรัส
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไวรัสมันทำให้สีดอกเพี้ยนไป แต่สมัยนั้นเขายังไม่เข้าใจกัน
ครับผม
ก็เลยยิ่งทำให้มันดูหายากดูลึกลับ ราคาก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีก
แล้วจากความนิยมในความสวยงามนี่แหละที่มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ พอมันฮิตมากๆ ของมีน้อย ราคาก็พุ่ง
ใช่ค่ะ
คนก็เห็นช่องทางเก็งกำไรกันใหญ่เลย มีการพูดถึงการซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าด้วย
ตรงนี้มันเป็นยังไงครับในยุคนั้นเนี่ย คือใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อน สัญญาล่วงหน้าในตอนนั้นก็คือข้อตกลงว่าจะซื้อหัวทิวลิปกันในอนาคต โดยตกลงราคากันไว้ก่อนเลย แม้ว่าหัวทิวลิปนั่นน่ะอาจจะยังอยู่ในดินอยู่เลย
คือของยังไม่มีตัวตนจริง ๆ ด้วยซ้ำ
หรือยังไม่ได้ปลูกเลยก็มีค่ะ ใช่แล้วสัญญาพวกนี้ก็ถูกซื้อขายเปลี่ยนมือกันไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ละครั้งราคาก็ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้น คนซื้อตอนหลังๆ นี่คือไม่ได้สนแล้วว่าดอกไม้มันจะสวยจริงไหมหรือมีค่าเท่าไหร่
ค่ะ
แต่หวังอย่างเดียวว่าจะขายต่อให้คนต่อไปได้แพงกว่าเดิม มันกลายเป็นตลาดเก็งกำไรเต็มตัวไปแล้วค่ะ ราคาขึ้นอยู่กับความคาดหวังล้วนๆเลย
ฟังดูสถานการณ์มันเริ่มจะคุมไม่อยู่แล้วนะครับเนี่ย แล้วช่วงที่มันพีคสุดๆ ราคาพุ่งสูงสุดนี่เป็นยังไงบ้างครับ เห็นมีบันทึกไว้ว่าช่วงต้นปี หนึ่งหกสามเจ็ด เนี่ย ราคาหัวทิวลิปบางคัน โอ้โห มันแพงแบบไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ
แพงกว่าค่าแรงช่างฝีมือทั้งปี หรือบางทีแพงกว่าบ้านทั้งหลังในอัมสเตอร์ดัมอีก
ใช่ค่ะ แพงมากจริง
แล้วที่น่าตกใจคือ ไม่ใช่แค่คนรวยนะครับที่เล่นกัน
ๆ อื ม
เหมือนกับว่าคนทุกชนชั้นเลย ตั้งแต่ขุนนาง พ่อค้า ไปจนถึงเอ่อคนรับใช้
ค่ะ
กระโดดเข้ามาในตลาดนี้หมดเลย หวังรวยทางลัดกัน บางคนนี้ถึงกับเอาบ้านเอาที่ดินไปจำนองเลยนะครับ เพื่อเอาเงินมาซื้อสัญญาหัวทุลิปเนี่ย
เป็นราคาที่แบบ ถ้ามองย้อนกลับไปนี่คือ ไร้เหตุผลมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับพื้นฐานจริง ๆ ตอนนั้น
ครับ
มันสะท้อนเลยว่าจิตวิทยามวลชนความโลภเนี่ยมันครอบงำตลาดได้สมบูรณ์จริง ๆ จนคนมองข้ามความเสี่ยง มองข้ามมูลค่าที่แท้จริงไปหมดเลย
แล้วจุดจบมันเป็นยังไงครับ อะไรทำให้ฟองสบู่ที่มันพองโตขนาดนี้ มันแตกออกได้
ค่ะ ฟองสบู่มันก็แตกดังโพละเลยค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งหกสามเจ็ด
แป๊บเดียวเองนะครับ หลังจากช่วงพีค
ค่ะ ใช่ค่ะ แป๊บเดียวเลย ปัจจัยหลักๆ ก็คือราคามันไปไกลเกินไปแล้ว ไกลจนไม่มีใครกล้าซื้อต่อแล้วค่ะ พอเริ่มมีคน เอ๊ะ ชักไม่แน่ใจ เริ่มพยายามเทขายสัญญาที่ตัวเองถืออยู่เนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนโดมิโนเลยค่ะ ความตื่นตระหนกมันก็แพร่ไปเร็วมาก
อืม
ความเชื่อมั่นที่เคยดันราคาอยู่ดีๆ ก็หายวับไปเลย ประกอบกับเออพอถึงฤดูปลูกจริง ๆ ทิวลิปมันก็ออกดอกออกหัวมาเยอะขึ้นตามธรรมชาติ
อ๋อ ของไม่ได้หายากอย่างที่คิดแล้ว
ใช่ค่ะ ความเชื่อเรื่องความหายากมันก็เลยจางลงไปอีก
ผลก็คือราคาดิ่งเหวเลยสิครับ
ดิ่งแบบรุนแรงมากค่ะ ในไม่กี่วัน
มีข้อมูลบอกว่าบางหัวที่เคยราคากันเป็นพันๆกิลเดอร์เนี่ย
ค่ะ
เหลือไม่ถึง สิบ กิลเดอร์ก็มี
ใช่ค่ะ ลดลงแบบน่าใจหายเลย ผลกระทบตามมาก็คือ คนที่กู้เงินมาหรือเอาทรัพย์สินทั้งหมดมาลงเนี่ย ก็เจ๊งกันระนาวเลยค่ะ
ครับ
ขาดทุนย่อยยับ หลายคนก็ล้มละลายไปเลย เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นกรณีศึกษาคลาสสิกเลยของฟองสบู่เศรษฐกิจ
ครับผม
ที่ราคาของสินทรัพย์มันพุ่งขึ้นไปเร็วมาก สูงเกินมูลค่าจริงไปเยอะ โดยมีแรงหนุนจากพฤติกรรมเก็งกำไร ความคาดหวังล้วนๆ แล้วสุดท้ายมันก็พังลงมาเร็วมากเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าจะมีนักประวัติศาสตร์รุ่นหลังๆ เขาก็ถกเถียงกันเรื่องขอบเขตความเสียหายจริงๆ นะครับ ว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ได้รุนแรงกว้างขวางเท่ากับที่ตำนานเล่าๆกันมาหรือเปล่า
ค่ะ ก็มีมุมมองนั้นอยู่เหมือนกัน
แต่ยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันทิ้งบทเรียนสำคัญไว้จริง ๆ นะครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าให้สรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากเรื่องนี้นะคะ ก็คงมีสักสามข้อหลักๆ
ครับ
หนึ่ง คือ พลังของความเชื่อมั่น ความคาดหวังของตลาดเนี่ย มันมหาศาลจริง ๆ มันดันราคาให้สูงเกินจริงไปได้แบบไม่น่าเชื่อเลย
จริงครับ
สอง คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันลอยไปไกลจากปัจจัยพื้นฐานมากๆ การปรับฐานแรงๆ หรือการทำทลายเนี่ย มันแทบจะเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
และ สาม จิตวิทยามวลชน ความโลภ ความกลัว พวกนี้เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆ ในตลาดการเงินเสมอมาไม่ว่ายุคไหน
เป็นบทเรียนที่ยังใช้ได้อยู่เสมอเลยนะครับเนี่ยถึงปัจจุบันเลย
ๆ ใช่ค่ะ และมันก็น่าชวนคิดต่อนะคะ จากเรื่องในอดีตเนี่ย ว่าทุกวันนี้โลกเรามันมีสินทรัพย์รูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย
ครับ พวกสินทรัพย์ดิจิตอลอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหุ้นเทคโนโลยี สินทรัพย์ดิจิทัล หรือแม้แต่ของสะสมแปลกๆ บางอย่าง ถึงเราจะรู้บทเรียนจากทิวลิปมาเนีย จากฟองสบู่อื่น ๆ ในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย เราจะมั่นใจได้แค่ไหนคะว่า เรากำลังมองเห็นมูลค่าที่แท้จริงของสิ่งเหล่านี้อยู่ ไม่ใช่แค่กำลังเอ่อตกอยู่ในวังวนของความคาดหวัง อารมณ์ของตลาดที่มันอาจจะเปราะบาง แล้วก็พร้อมจะแตกสลายได้เหมือนกันไม่ต่างจากฟองสบู่ทิวลิปเมื่อเกือบ สี่ร้อย ปีก่อนเลย
โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก ๆ เลยครับ เอาละครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องทิวลิปเมเนียในวันนี้ก็คงจะครบถ้วนประมาณนี้นะครับ หวังว่าเรื่องราวแล้วก็บทเรียนจากประวัติศาสตร์ครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายความคิดให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ